สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หลังจอไม่เหมือนที่คิด เปิดชีวิตหลังจอเจนนิเฟอร์ คิ้ม ตัวคนเดียวไม่อาย สู้ชีวิตทำอีกงาน ล่าสุดเจ้าตัวลงคลิปกำลังทำห่อหมกขายอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า งานหลักเป็นพรีเซนเตอร์สีเบเยอร์วัน ทาเที่ยวเดียวจบครบทุกขั้นตอน งานรองดูเอาเอง แต่หลังจากหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แซวหนักขึ้น เจ๊คิมออกมาโพสต์อีกรูปพร้อมแคปชั่นว่า เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ งานหลักของคิมยังเป็นพรีเซนเตอร์สีเบเยอร์วัน ทาทีเดียวจบ ครบทุกขั้นตอน งานขายห่อหมก ถ่ายเล่นเอาฮา แกล้งเจ้าของร้านห่อหมกในตลาด ณ ถนนจันทร์สะพาน3ค่ะคุณ เอาเป็นว่า เคลียร์เนอะ สรุปว่าไม่ได้ตกอับอะไร แค่ถ่ายเล่นเฉยๆ ดราม่ากันไปได้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องดีว่าเสียงดีระดับต้นๆของเมืองไทยที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับเจนนิเฟอร์ คิ้ม เจ้าของบทเพลงดังมากมาย เธอมีชื่อเล่นอีกอย่างว่าไก่ เบื้องหน้าของเธอเป็นคนสนุกสนานเฮฮา แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังมีเรื่องหลายๆเรื่องที่คนยังไม่เคยทราบ และล่าสุดนี้เจนนิเฟอร์ คิ้มได้เปิดใจในรายการดังรายการหนึ่ง พร้อมกับเรื่องราวการคิดสั้นว่าเกิดจากการที่เธอเคยเป็นกิ๊กกับผู้ชายคนที่พบกันในร้านกลางคืน ซึ่งเขามีเมียและลูกอยู่แล้ว แต่เขามักจะพูดเสมอว่าเขาอยู่กับเมียของเขาเพราะลูก และตนคิดว่าแค่รักเฉยๆ ไม่อยากจะครอบครอง แต่สุดท้ายมันทำไม่ได้จนวันหนึ่งที่เขาเริ่มออกห่าง เริ่มทำให้เกิดความคิดมาก มีความคิดที่จะกินยานอนหลับคิดสั้น เพื่อที่จะให้เขากลับมา แต่ก็มีเพื่อนสนิทอย่างโก้ มิสเตอร์แซกแมน ที่บอกกับตนว่า อะไรที่เป็นเรามันจะไม่เหนื่อย เลยทำให้ตนคิดได้และไม่คิดสั้นอีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ